โอเคไม่ตก ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ แล้วก็ขี้เกียจทำคลิปด้วยเลยนะครับ นี่คือก็มาถึงคลิปสุดท้ายสักทีนะ ซึ่งมันก็ คือคลิปสอนหาของ ซึ่งบางคนอาจจะ รอมานานแล้ว แต่บางคนอาจจะไม่ได้รอ โอเค แล้วนั่นก็เข้ามากันแล้วนะครับนั่นก็เดี๋ยวดูรถก่อนนะครับ สุพรรณกลับมาแล้ว มูลค่า จำได้นะมันคือ เปลี่ยนเพลงนั่นเนี่ยเกม ฮะ โกโจ โกโจซาโตรุ
บอกพูดเหมือนเดิม โจรสลัดทหารเรือ ทำไม
สงสัยละสิภาษาไทยคือภาษาอะไร คนอังกฤษเอ้ย
ไม่เล่นแล้วไปเล่นมันอื่นดีกว่า อันนี้ ชอบมันนี้
แหมโกโจมันน่าสมเพชซะจริงๆบุกติชิลอน
งั้นแต่ก็เป็นเรา
โอ้ my goodness เอาล่ะมาสอนหาของกันเถอะนะครับนะวันนี้ก็
น้องไม่ได้ดูกับ
วิ
โจ
ธีหาของมันก็มีง่ายๆนะ
น้องเล่นคนละแมป
อย่างเช่นไปดูไปไหม สปริงเลเวล1นะหาได้มาจากโจรช่างซ่อมวิศวกรแล้วก็เวนดาเลยก็คือนักทำลายนั่นเอง อันนี้ก็ส่วนมากจะหาจากช่างซ่อมนะพวกเกียร์เนี่ยหาจากช่างซ่อมวิศวกรเกียร์ธรรมดานะแล้วก็
เดี๋ยวก็เป็นเราหรอก ไปที่เลย
ถุงทรายสามารถหาจาก สายงานก่อสร้างก็ได้คลิปที่แล้วผมก็หาไปนะแล้วก็ประชาชนหรือผู้สร้างก็ได้ อันนี้หาจากนักธุรกิจ นักเทรดหุ้นผู้สร้างก็ได้นะมันหาจากที่ ไอตรงนั้นก็ได้เขาเรียกว่าไง มันจะมีกล่องอยู่ที่ก่อสร้างมาและอันนี้ก็ท่อเหล็กก็หาจากที่ก่อสร้างเหมือนกันผู้ หาได้จากผู้สร้างและวิศวกรนะพวกนี้จะหายากเป็นพิเศษนะพวกมันหายากส่วนไม้วิธีหาได้นะก็คือได้จากประชาชนทั่วไปมันไม่มีกล่องให้เก็บนะโอกาสมีกล่องโคตรเยอะน้อย
What the
หาจากช่างตัดไม้นะช่างตัดไม้ผมก็เคยบอกไปแล้วจะมีอยู่ที่ที่หนึ่งนะที่ผมจะพาไป แล้วก็มีผู้สร้างด้วยแล้วก็เทอร์โบธรรมดาสามารถหาจากช่างซ่อมและนักแข่งสามารถซื้อได้ที่ร้าน
อ่า มันทำอะไรของมัน
ส่วนเมนบอร์ดระดับ epic ไม่มีกล่องให้เก็บนะครับ
42
สามารถหาได้
ไอ้นี่ไม่ชอบ
จากนักธุรกิจและนักเทรดหุ้นหรือซื้อจา
ไม่ชอบ นี่ไม่ชอบเลย
ก
ค่ะ
ร้านค้าก็ได้นะ แต่โอกาสจะมีมันจะน้อยหน่อย ต่อไปเทอร์โบรถถนนน่าจะ epic หน่อย
ค่ะ
ก็หาจากโจรช่างซ่อมวิศวกรแล้วก็แวนดาหรือซื้อที่ร้านก็ได้นะครับ ซึ่งของหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะ ที่เหลือก็เดี๋ยวไปหาดูจากร้านเอา คืองี้ดีกว่านะพวกของแต่งรถเนี่ยไม่ ส่วนมากนะมันจะหาจากช่างซ่อมแล้วก็พวกวิศวกร แล้วก็อะไรพวกนี้นะไม่ต้องสนใจมาก
ฮึบ
ซึ่งวิธีหาอีกแบบหนึ่งนะ มาที่ร้านค้า
โอ้ อีกแล้ว
นี่นะ ของเต็มไปหมดเลย
ไอ้นี่ก็ไม่ไปเช่นเดิม
ร้านค้านะครับ สามารถคุยกับ NPC ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะ เอาล่ะ ไปที่ที่พิเศษที่สุดที่ผมอยากจะพาทุกคนไปมานานแล้วเลยแต่เพิ่น หมู่บ้านช่างไม้ เสียงไม่ค่อยมี เสียงบักเพราะว่า ผมนะ
โน่หนึ่งชนะเอง
ดันไปพูดไม่ ในการพิมพ์มันจะบักง่ายนะเอ้ย ชิบะแล้วเกือบชน แน่ วิว รถลอยเลย ซึ่งไอหมู่บ้านช่างไม้เนี่ยมันก็ไม่ได้หายากเย็นอะไรนักหรอกนะครับ
มีที่หนึ่ง
ซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้เองนะ
นั่นบนนั่น
วิธีมาก็ง่ายๆขับมาทางนี้
อ๋อ ค่ะ
ขับมาหลังเซ็นทรัลนะ หลังเซ็นทรัลจะมีอยู่ฝั่งสนามแข่งกับฝั่งหมู่บ้านนะ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ คนประชาชนทั่วๆไปเนี่ย ตอนที่เกมมันเริ่มเข้ามาใหม่ๆเนี่ย ประชาชนมันจะชอบให้เรามาส่งตรงเนี้ย
อึบ
ซึ่งมันก็เป็นฐานที่มันบ้านของมันแล้ว เมื่อก่อนนะ พวกเรา ชาว Taxi Boss ก็จะชอบมารับส่งคนในแถวนี้นะ เพราะว่ามันได้ตังค์เยอะ แล้วก็จะมีที่รับอยู่อีกที่หนึ่งนะ ที่มีช่างไม้เยอะ 100% ก็คือข้างบนนี่นั่นเองนะ จะเป็นเขตก่อสร้างเลยก็คือขึ้นมาจากตรงนี้นะ มันจะเป็นทางหมู่บ้านจัดสรรนะซึ่งวิธีหาช่างไม้ก็คือ
ไอ้ด่านบ้าบอ ไม่
ขึ้นมา เนี่ยบ้านช่างไม้เต็มไปหมดเลยนะ นู่นก็ช่างไม้เต็มไปหมดเลยนะ เสื้อแดงๆอะ เสื้ออะไรสกอตนะเต็มไปหมดเลย
ไอ้สามชนะนี่อีกแล้ว
ซึ่งโอกาสเกิดของช่างไม้ที่นี่นะ เห็นได้เลยว่า
มันไปไหน
100%
มันสามชนะทำไม
เพราะนี่คือหมู่บ้านช่างไม้
มันไม่ไปวะ
ไม่ต้องไปนั่งหาไอ้บ้านไม้โง่ๆที่อยู่บนเนินเขาเลยนะครับนะ
อีน้องที่นี้อู้
หาจากหมู่บ้านช่างไม้เนี่ยแหละโอกาสเกิดของช่างไม้
44 ชนะ
ออโต้พูดได้ไหม
100%
ได้
อย่ามีเสียงออกมา
นะอู้ โทษที เอาละครับและสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
เนี่ยเล่นแล้วมันบ้าเนี่ยมันบ้าหนักเนี่ยมันบ้า